สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ วันนี้นะครับอ่าระเบียบวาทะศิลป์นะครับบุกเมืองน่านนะครับ เข้าทำการแสดงนะครับอยู่ อ่าสวนสาธารณะ หนองน้ำครกบ่ หนองน้ำครกตำบลบ้านห้วยแก้วนะครับ อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับ เรามาไกลเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ เมื่อกี้นะครับ เมื่อสักครู่เมื่อกี้นั่นแหละครับ ผ่านไปจักยี่สิบนาทีนะครับ ฝนพายุลมพัดบักแฮงหนึ่งครับพี่น้องเอ้ยเกือบ เวทีเกือบล่มเกือบพังพุ่นนะครับ ก็ได้เอาฉากลงใหม่ลงก่อนนะครับจางสั่นลมแฮงโพดนะครับ แล้วก็อัน อัน นั่งด้านป้ายโฆษณา ก็สิล่มนะครับเหล็กข้อต่อมันหลุดออกจากกันนะครับก็ ใครแน่ที่ว่า เอาไว้ทันลงไว้ทันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ สภาพอากาศนี่มันก็สิมีก้อนเมฆดำๆนี่อยู่นะครับ นี่ครับเทิง แต่ก็ขอให้มันปัดเป่าไปไกลๆเถาะอย่าให้มันมารบกวนนะครับ การแสดงมื้อแลงนี้นะครับ อ่าลูกหลานมาไกลแล้วก็ขอให้ได้เล่นได้ ให้พี่น้องได้ม่วนได้ซื่นกันเต็มที่นะครับ นะครับ อย่าให้ อ่าอุปกรณ์การแสดงเรามันเสียหายนะครับ เพราะว่าถูกฝนเนาะ ให้ได้โชว์ขนโชว์หยังให้มันอลังการงามๆให้ถูกใจพี่น้อง อ่าเมืองน่านแหน่เด้อนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองน่านก็ช่วยปกปัด เป่าลมพายุฝน ออกไปก่อนนะครับมื้อนี้นะครับ ให้ได้เล่นให้ได้ม่วนกัน ให้พี่น้องประทับอกประทับใจพี่น้องเมืองอ่าน่านนะครับ เพราะว่าเราบ่ค่อยได้มาโดโดเราได้มานะครับเทื่อแรกของหมอลำที่ได้มาบุกน่านนะครับ สถานที่ทำการแสดงเรามื้อนี้ก็จะเป็น อ่า โอ้แบบสะดวกสบายแบบบ่มีโคลนมีตมมีหยังนะครับ เป็นพื้นปูนคอนกรีตอย่างดีนะครับ พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับเขาเจ้าก็เป็นเก้าอี้ สวัสดีครับ เป็นเก้าอี้จองไว้นะครับ ระบบโซนสาดก็มีข้างหน้านะครับโซนเก้าอี้ก็มีนะครับ พี่น้องสำหรับผู้ใดสะดวกแบบใดนะครับ สาดก็สิเป็น โซนอันข้างหน้านี่นะครับ พี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีฝนรินๆมาจักหน่อยอยู่เด้เนี่ยพี่น้อง เนี่ยไอ้ก้อนนี่แหละไอ้ก้อนเจ้าปัญหาเนี่ยแหละมันยังฝนรินๆอยู่เด้ เม็ดปรอยๆเม็ดน้อยๆนะครับ แต่เมื่อกี้นี่โอ้โห รุนแรงอีหลีนะครับ พี่น้องจนได้เอา ฉากลงพุ่นละ อันนี้กำลังสิเอาฉากขึ้นใหม่อีกแล้วนะครับเฮ็ดให้เราได้เฮ็ดงานซ้อนเฮ็ดงานซ้ำซ้อนนะครับอ่าอันนี้น่าจะเป็นงานเจ้าภาพนะครับพี่น้องในโปรแกรมก็บอกว่าเล่นสองทุ่มนะครับเริ่มสองทุ่มเลิกตีห้านะครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่อำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนะครับเป็นงานเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพเพิ่นจ้างมาเด้พี่น้องนะครับอยากให้พี่น้องเมืองน่านได้เบิ่งนะครับพี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจนะครับพี่น้องอ่าชาวเหนือนะครับมาม่วนตวยกันเน้อนะครับพี่น้องพี่น้องเหนือพี่น้องอำเภอใกล้เคียงพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่สะดวกมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันดีพร้อมเด้มื้อนี้วันพระใหญ่วันวิสาขบูชาพร้อมนะครับพี่น้องสวนสาธารณะนะครับหนองน้ำครกนะครับพี่น้องก็กว้างขวางโอ้โหพี่น้องฟีลบรรยากาศคล้ายๆอยู่ไปเล่นอยู่เชียงคำอำอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาวันปีนั้นเลยนะครับที่เล่นอยู่ที่สนามบินเก่านะครับเชียงคำนะครับพี่น้องนี่ข้างหน้าก็จะเป็นที่ขายบัตรนะครับพี่น้องเชิญชวนพี่น้องชาวเหนือหรือพี่น้องชาวน่านนะครับพี่น้องอำเภอใกล้เคียงอำเภอภูเพียงอำเภอภูเพียงนี่ก็อยู่ติดกับอำเภออำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับมันอยู่ติดกันโลสองโลนี่แหมพี่น้องมันคือใกล้กันคักแท้เพราะว่าป๊ะป๋าก็จะพักอยู่โรงแรมในอำเภอภูเพียงในอำเภอเมืองขอนแก่นเอ๊ยอำเภอเมืองขอนแก่นอำเภอเมืองอ่าจังหวัดน่านนี่แหละครับช่วงเช้าช่วงเมื่อวานก็มาฮอดพากันมาฮอดตั้งแต่อ่าเที่ยงเนาะเลิกจากอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ประมาณหกตีห้าลงตีห้าหกโมงก็พากันออกมาจากชนแดนนะครับขับมาเรื่อยๆนะครับสี่ร้อยกว่าโลมาฮอดเมืองน่านนะครับฝนตกตลอดทางพี่น้องฝนตกเมื่อวานน่ะพายุเข้าฝนตกตลอดนะครับมาฮอดอ่าที่พักก็ประมาณเกือบเที่ยงสิบเอ็ดโมงครับสิบเอ็ดโมงกว่าเกือบจะเที่ยงแล้วล่ะครับพากันแวะกินข้าวกินข้าวแล้วก็เข้าโรงแรมนะครับนอนอย่างเดียวอะครับกินยากินข้าวแล้วครับกินยามันต้องกินยาแก้ปวดนะครับเพราะว่าขับรถไกลมาสี่ร้อยโลกินยาแก้ปวดกินยาคลายเส้นอะไรเงี้ยครับเวลาตื่นมามันจะได้สบายตัวนะครับตื่นอีกเทื่อหนึ่งป๊ะป๋าตื่นอีกเทื่อหนึ่งก็ตีห้าทุ่มประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่มเสร็จปุ๊บก็พากันไปวัดกู่คำนะครับอ่าเขาเจ้าแนะนำให้ไปวัดนะครับเป็นการทำบุญนะครับตักบาตรตักบาตรวันเป็งปุ๊ดเป็งปุ๊ดภาษาภาษาน่านภาษาเหนือเนาะเป็งปุ๊ดหมายความว่าการตักบาตรในเพ็ญวันพุธนะครับซึ่งอ่ เป็นเป็งวันพุธหรือว่าตักบาตรพระอุปคุตนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ก็คือการตักบาตรที่ตรงกับวันเพ็ญที่ตรงกับวันพุธพร้อมนะครับสิบห้าค่ำวันพุธนะครับพี่น้องโดนๆสิได้มีเด้เพราะว่าป่าเออโชคดีแห้งประจวบเหมาะมากเมืองเหนือมันเป็นอ่าอ่าชาวเหนือเขาจะทำกันนะครับ แล้วก็ป๊าป๋าก็มาโชคดีมากเลยที่อ่ามาได้มาร่วมบุญได้มาตักบาตรพระอุปคุตนะครับ ก็เห็นขบวนอ่าพระอุปคุตอุ้มจากน้ำนะครับ ขึ้นมาแล้วก็แห่ขบวนแห่พระอุปคุตนะครับ แล้วก็ตักบาตรนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลยนะครับ ก็เอาบุญมาฝากพี่น้องนะครับ เพราะว่าปกติป๊าป๋ากับเป็นคนคลองแขวนพระอุปคุตนะครับ อยู่แล้วก็เลยแล้วก็ตรงแล้วก็เกิดวันพุธด้วย มันก็เลยเป็นแบบอะไรที่ขนลุกนะครับ แล้วก็มื้อนี้นะครับ ก็ไปพากันไปเที่ยววัด ส่วนมากเที่ยววัดแล้วก็เป็นเที่ยววัดเขาน้อย วัดพระธาตุเขาน้อย เที่ยววัดภูมินทร์นะครับ เที่ยวซุ้มลีลาวดีนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ที่นะครับ ก็เป็นร้านคาเฟ่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นอะไรที่ประทับใจนะครับสำหรับการมาน่านในครั้งนี้นะครับพี่น้องจากไหนนะครับเมื่อแรกนี้นะครับ เริ่มสองทุ่มถึงตีห้านะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องชาวน่านนะครับ มาเด้อนี่นี่เริ่มมี เอฟ ซี นะครับ ที่ตั้งตารอนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับนะครับร้านค้าร้านขายก็มีอยู่นะครับ พี่น้อง มามนตวยกันเด้อนะครับผมอ่ะป๊าป๋าขอจบคลิปนี้นะครับผม บ๊ายบายได้เจอกันนะครับ